เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อ ยี่สิบ ปีที่แล้ว โอ้ รีบๆเร็วเข้าอาจจะยังมีคนในนั้นก็ได้นะ อยู่ใต้ซากปรักหักพัง ติดอยู่ใต้ตึก อ้าว แม่ แม่ มาค้นหาในพื้นที่นี้กันต่อเถอะ ตื่นได้แล้วแม่ ได้โปรด ไม่ทันแล้วแม่เสียชีวิต นี่ไง อยู่ใต้ซากปรักหักพังใต้ตึก ไม่ใช่ภัยพิบัติแล้ว โดนถล่มอาจจะเป็นสงคราม เอาเก็บก้อนหินหนึ่งก้อนมา ส่งสัญญาณขอความช่วยเหลือแน่นอน ทำอะไรก็ได้ให้เขาได้ยินเสียง เพราะว่าเด็กคนนี้ เสียงเด็กคนนี้ ส่งพั่วมาให้ผม เงียบๆก่อนผมได้ยินอะไรจากข้างล่าง นั่นไง พ่อบอกแล้ว สู้ต่อไป เราได้ยินคุณแล้ว ใจเย็นๆ เราจะพาคุณออกไปมีเด็กอยู่ข้างล่างนี่ รีบเร็วๆเข้า เคลียร์เศษก้อนอิฐหินออกไป นำเลื่อยตัดเหล็กมา เราเจอคนอยู่ที่นี่ เจอผู้รอดชีวิต เร็วเข้า ช่วยด้วย ช่วยฉันด้วย ใจเย็นใจเย็น มาช่วยแล้ว ไม่ใช่เครื่องตัดถ่านนะ เป็นเครื่องตัดเหล็ก ยกขึ้น ระวังด้วย เขาอาจบาดเจ็บ ผมเห็นเธอแล้ว เธอโอเค อ่ะ เอาก้อนอิฐออก เป็นผู้หญิงนะ ยังเด็กมาก นั่นลูกสาวของผม ส่งมาเธอ ส่งเธอมาทางนี้ ผมจัดการเธอได้ รีบๆไปช่วยเธอออกมาซะ ปลอดภัยแล้วหนู ปลอดภัยแล้วจ้ะ นางชื่อฟาร่า เด็กน้อย โอ้ ฟาร่าที่รักของพ่อขอบคุณพระเจ้าที่คุณกลับมาแล้ว แม่ไม่มีใครอีกแล้วพี่ชาย ไม่ไม่ไม่ เดี๋ยวก่อน ลูกผมอยู่ไหนอีกคน ฟาร่า ฮาดีอยู่ไหน เราทิ้งเขาไว้ที่บ้านเพื่อเรียนหนังสือ ฮาดีไปเรียนหนังสือ เอ้า เครื่องบินรบมาทิ้งระเบิด โอ้โห ซวยซ้ำสอง แม่ ปล่อยเธอไป แม่เสียชีวิตแล้ว แม่ไปแล้วฟาร่า แม่ไปแล้ว เหลือแค่เราสองคนพ่อลูก เราตามหาพี่ชายเอยตามหาน้องอีกคนนึง น้องชาย เราจะไปหาอาดีแล้วออกจากเมืองโอเคไหม วาลิด วาลิด ชาดี พวกเขากำลังมองหานักรบฝ่ายต่อต้านเราต้องไปแล้ว ผมไปไม่ได้ ลูกชายผมยังอยู่ที่บ้าน ผมจะช่วยนายเองพี่ชายทางนี้ พ่อพ่อหนูกลัว ไม่ต้องกลัวนะที่รักเราอยู่ด้วยกันแล้ว รัสเซียกำลังมา พวกมันกำลังมาซาดิสมีเด็กๆอยู่ที่นี่ พวกเราไม่มีอาวุธ ไม่ไม่โอ้โหทหารรัสเซียมันยิงเลยเหรอวะ นี่มันอะไรนี่ เกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นนี่ ยิงทิ้งเลย โอ้โหฆ่าคนยางกับผักปลา ลูกรักของพ่อ พ่อจะจัดการให้ปลอดภัยไว้ก่อน อยู่ข้างหลังพ่อไว้
Yes, Papa, I will.
ค่ะพ่อ หนูจะทำโอเค นั้นลูกสาว ทำตามนี้นะ ทำตามที่พ่อบอกแล้วเจ้าจะปลอดภัย อ่ะ โอเค ตามพ่อมา ตามติดๆเลย มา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 ตามมา ทางนี้ ทางนี้ อ่ะ ค่อยๆตามไป มามามา อย่าให้ห่างจากสายตาพ่อ ตอนนี้ทางนี้ที่รัก ไม่เขาช่วยฝ่ายต่อต้านตามพ่อมาอย่าให้พวกรัสเซียเห็นนะ ปล่อยให้เขาทุกข์ทรมาน ตามพ่อมาสาวน้อยผู้กล้าหาญของผมเอาน้ำมาหยิบผ้าพันแผลมาค้นหาพวกเขาถ้าพวกเขาช่วยผู้ก่อการร้ายพวกเขาก็เป็นผู้ก่อการร้ายนั่นเสียงอะไรนะไม่ไหวแล้วเราต้องไปพาไปโรงพยาบาลรีบหน่อยฟาร่าเรากลับบ้านคุณพ่อฟาร่าแก๊สจะฆ่าเราเข้ามาเราเข้ามาหลบแล้ว
I heard the box.
ฮาดีฮาดี ผมได้ยินเสียงระเบิด
I closed the windows, like you told me.
เปิดหน้าต่างแล้วเหมือนที่เธอบอกผมดีมากลูกตอนนี้เราปลอดภัยจากแก๊สแล้วนะ
Where's Mama?
ทั้งสองมาห้องครัวกับพ่อแม่อยู่ไหนแม่ไม่ได้มาด้วยขอโทษนะลูกชาย
Why are they doing this?
ทำไมพวกเขาถึงทำแบบนี้บาบาพวกเขาคิดว่าเราเป็นผู้ช่วยกบฏนี่เ อาหน้ากากกันแก๊สนี่ไปโอเคเรามีอันหนึ่งสำหรับฟาร่าไหมผมต้องมีเป็นของตัวเองผมจะช่วยน้องสาวตอนนี้ก็เหลือกันแค่สามคนพ่อลูกเอาโทรศัพท์พวกนี้ไปซะใช้ซะถ้าเราพลัดพรากกันใช้ในยามฉุกเฉินโอเคเราจะเดินทางข้ามสะพานไปภูเขาเราจะปลอดภัยที่นั่นมาสิถ้าพวกมันจับเราได้เบเบ้พวกเขาจะพาเราไปขังคุณไว้หนูไม่อยากไปเลยโอเคพ่อเข้าใจฟังนะพ่อรู้แล้วเราจะกลับมาพ่อสัญญาฮาดีตอนนี้เจ้าโตแล้วเข้มแข็งเพื่อน้องสาวของเจ้าได้แล้วเข้าใจไหมคุณเก็บแม่ไว้ที่นี่แล้วคุณก็เก็บเรื่องนี้ให้ชัดเจนและเราจะอยู่รอดเข้าใจไหมเข้าใจแล้วพ่อเอาละเราจะเดินทางตกลงนะเฮ้ยใครเคาะประตูมาเฮ้ยบาบาอยู่ข้างหลังพ่อไว้ได้โปรดอย่าทำร้ายพวกเราไม่มีใครอยู่ที่นี่มีแต่ลูกลูกผมเท่านั้นได้โปรดอย่าทำเลยเอาละต้องรีบทำอะไรนี่ปัดปืนอือหือเอาละเกิดการต่อสู้ระยะประชิดอุ้ยเจอทั้งมีดไม่ไม่ไม่เอาลูกชายไปช่วยโอ้โหไม่โอ้โหไอทหารคนนี้สันใหญ่เอาเอาแล้วหยิบมีดมาจ้วงที่ลำตัวหนึ่งจ้วงโอ้โหมันต่อยสวนถีบอีกอือหือบาบาวิ่งวิ่งวิ่งหนีอุ้ยอุ้ยเอาแล้วซวยแล้วอือหือมันยิงอย่างนี้เลยโอ้โหมันฆ่าเลยไม่ไหวแล้วเราต้องหาที่ซ่อนตัวโซโนวาบิทอะไรวะเชี่ยเอ้ยไอเวนเจ็บชิบหายมากเลย
Do we have one for Farah?
<laughs> เอาละเรามาหลบอยู่ใต้เตียงโถเว้ยไอเฮียไรค่าอือหือเรายังไม่รู้ว่าเอ๋พ่อเราเสียชีวิตหรือยังอ่าเจ็บเว้ย <laughs> ไอไอทหารตัวนี้มันสันใหญ่จริงๆอือหือยังกับหนึ่งสองรายงานด้วยรายงานด่วนได้ยินไหมหนึ่งสองค้นหาตามบ้านได้ลูกมาเป็นเจ้านายผมควรฆ่าเขาไหมไม่ผ่านพาเขาไปที่รถบรรทุกเอารถบรรทุกมาที่นี่สิไม่ไม่ว่าง ทำไมไม่ได้วะ เพราะมันคือคำสั่ง แบกไม่ไหวแล้วเหรอ
Тогда я принесу только одного.
ถ้าอย่างนั้นก็นำมาได้แค่ลำเดียวล่ะ คุณมี มากกว่าหนึ่งคันไหม
Нет, но как я буду искать?
ไม่ แต่ผมจะค้นหาได้ยังไง เขาจะเป็นโล่มนุษย์
Здесь нет снайперов.
มีมือซุ่มยิงไหม เราได้ยินรายงานมาแล้ว
Где?
ที่ไหนครับ เอาแค่สิ่งที่คุณมีก็พอแล้ว และจัดการส่วนที่เหลือด้วย
Принято. Отбой.
รับทราบแล้วออกไป
Засранец.
ไอเวนเฮ้ย <laughs> เอามันกำลังหาเรา เราต้องหาอะไรบางสิ่งบางอย่าง
Someone there?
มีใครอยู่ในนี่ไหม <laughs> มันตามหาเรา เฮ้ย เราต้องไปหาหยิบสิ่งที่มีคม เอาแล้ว อยู่ในนี้ไม่ได้
Who is in the house?
มีใครอยู่ในบ้านไหม เอาเฮ้ย เก็บอะไรนี่ มีด มีดสั้น เอาละ
Are you hurt?
คุณบาดเจ็บไหม
Medicine.
ฉันมียารักษา มันโกหก มาแล้ว เข้ามาใกล้ๆ แล้วกดเลข สี่
Show me your head.
เอามือของคุณมาให้ดู
No.
ไอเชี่ยเอ้ย โคตรแม่นเลย เออ เจ็บซ้ำสองอีกแล้วกู
Who else?
มีใครอีกบ้างที่อยู่ที่นี่
You did to my leg, you bitch.
ดูสิแกจะเก่งแค่ไหน แกจะทำอะไรขาของกูได้
Stab me!
ไอ้สารเร็ว
A little piece of shit child!
แกแทง ขาฉันไอ้เด็กเวรเอ้ย
Hiding again, huh?
<laughs> ไปซ่อนตัวเล่นซ่อนหากับกูอีกแล้วเหรอ อย่าให้ฉันเจอนะ ฉันจะจับตีก้นหอมแก้มเม้ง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 
Where's the mother?
แม่หายไปไหน
Maybe she's with you.
บางทีเธออาจจะอยู่กับคุณนะ
Hiding.
อาจจะหลบซ่อนตัวอยู่ก็ได้ อยากได้แม่เราเป็นเป็นพ่อเอยเป็นเมียเหรอฮะ <laughs> แม่เราเสียแล้ว
There is no escape.
ไม่มีทางหนีหรอกหนูออกมาข้างนอกกันเถอะ
Come out, let's go outside.
มันหลอกเรา แก๊งขโมยเด็ก <laughs> แก๊งลักเด็ก รถตู้รออยู่หน้าบ้านใช่ไหมฮะ มันหลบอยู่ใต้เตียงเอาละ
The air is very
อากาศในบ้านหลังนี้สกปรกมาก ฉันจะมีบางอย่างจะช่วยหนูนะ
I'll give it.
มาสิ ฉันจะพาไปที่ที่ปลอดภัย ไปก็โง่ดิ เออ มันยิงพ่อเราขนาดนั้น เฮ้ย
Проклятая жара.
อากาศในนี้แม่งร้อนสมัดเลย จะไม่ร้อนได้ไง ดูหุ่นมึงหน่อยยังกับนักกล้ามมวย ปั้ม
Каждый день метров.
ทุกทุกวันเลย ไม่เอาขอบใจฮะปลอบใจตัวเองไปวันๆ เฮ้ย เก็บ โอ้โห ยังมีมีด เอาละ ไม่มีอะไรจะยุ่งยากไปกว่านี้อีกแล้ว อะไรจะยุ่งยาก ต้องหาตัวมันให้เจอ
I heard that, you little shit!
เฮ้ย กูได้ยินเสียงฝีเท้ามึงไอ้เวน อ๋อมันโง่จริงเหรอวะไม่ไม่ตรวจดูใต้เตียงเหรอโอ้โห สว่าง ขนาดนั้น
There is no way out, Malishka.
ไม่มีทางออก
You are trapped.
จนมุมแล้ว แกติดกับดักแล้วเงินแล้วจริงครับ เอามาสิ เอาโอ้โห
Just give up!
ยอมแพ้ซะเถอะไอ้หนู ตัวยังแบบตัวเท่าควายแต่สมองเท่ามด เอานี่ ฉันไม่รู้ว่าแกอยู่ที่นี่เออ ไอ้หนูผีเวน <laughs> เป็นหนูผีตอนไหนวะ เฮ้ยเอาหยิบหยิบอีกอันนึง หยุดต่อต้านสู้กับฉันซะ แน่จริงก็กลับมาที่นี่อีกครั้งสิ ไม่ต้องห่วงนะฉันจะดูแลหนูเอง ฉันรู้ว่าหนูอยู่ข้างใต้นั้นแหละ คนพวกนี้ช่างน่าสงสารจริงๆ เหมือนพ่อมึงเลยนี่เหรอสงสารมึงเหนี่ยวไกลปืนขนาดนั้น หนูน้อยจะซ่อนตัวดีกว่าชูก้า <laughs> เฮ้ยมันหันหลังใช่ไหมเอาละเสร็จกูละ อ่าเจ็บแผลเว้ยเอาละเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยทำไมกดแทงไม่เข้าวะหนีหนีวิ่ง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  เข้ามาสิอย่าหนีเกมจบแล้วมาที่เดิมใต้เตียง <laughs> ฉันมาหาหนูน้อยแล้วนะ รู้อยู่ว่าซ่อนตัวอยู่ใต้เฟอร์นิเจอร์เหมือนแมวตกใจกลัว หนูจะต้องโดนจับได้ง่ายแน่ รีบไปซ่อนตัวซะไอเวนอืม มันทั้งกล่อมเราทั้งด่าเราโอ้โห มาครบทุกรสชาติจริงๆมา แผ่นเกาะชุดเกาะเฮงซวยอย่าทำอะไรเลย ขามันไม่มีมันไม่ได้ใส่ก่อนอยู่ไหนอยู่ไหน ไอเวนเอ้ยพวกแกอยู่ไหนกันแน่วะ ซ่อนตัวซ่อนตัว เอาละเรามีมีดอยู่ นี่ไง ร้อนเกินไปร้อนใช่ไหมนี่นี่นะ เข้าใจแล้วซูก้า มันพยายามจะฆ่ากู อีเหี้ยเอ้ย ลงจากเธอซะฟาร่าฆ่ามันซะ แทงมันเลยฟาร่านั่นละดีดีฟาร่าเอาอีกซ้ำไปอีก จัดไปอีกน้องสาวจัดไปอีก มันได้ผลจริงเออช่วยด้วยไม่น้องสาวเอ้ยโอ้ยโอ้ยเอาแล้ว น้องสาวช่วยด้วย กูจะบดขยี้คอเล็กๆของมึงเอาหยิบได้ เอ เค ยิงโอ้โหกระสุนเสยขึ้นแรงเลคอยครับเด็กไม่เคยยิงปืนเจอแรงถีบ ดีนะเสยขึ้นที่ เอฮาดีหลบ อยู่นั้นอ่ะโอ้โห
Don't be afraid.
ไม่ต้องกลัวเราอยู่ด้วยกันแล้วนะ
We are together. Okay,
โอเค เรามาค้นร่างกายไอ้ยักษ์นี่หน่อยมันมีอะไรมีสิ่งดีๆมีประโยชน์ให้เราใช้เนี่ยนี่อันดับแรกคือหน้ากากกันแก๊สหัวเกรียนด้วย
Got it.
เออก็ดีเหมือน กันดีมากลองเอาปืนไรเฟิลของเขาไปกันเถอะ
Let's try and take his rifle.
ดึงเออตัวหนักชิบหายตัวหนักมากโอ้ยยกไม่ไหว ไอ้เชี่ยนี่มันหนักเกินไป
We have to go.
เราต้องรีบไปแล้วเอาละ ตามผมมาฮะ อยู่ติดติดกันไว้
We'll go through the poppies.
เราจะฝ่าดงดอกป๊อปปี้ ไปพวกมันจะซ่อนเรา
They'll hide us.
ไว้ไปกันเถอะ
Let's go.
ก่อนจะไป มาหาพ่อของเราก่อน พ่อเราเสียยังเฮ้ยเอ้าเฮ้ยยังหายใจอยู่
Baba?
พ่อคะอืม ว่าไงที่รักของพ่อ
You have to get up.
พ่อต้องลุกขึ้นต้องรีบไปแล้ว พ่อไปด้วยไม่ได้ พ่อไปกับลูกทั้งสองไม่ได้แล้ว พ่อไม่ไหวแล้ว
What do we do?
พวกหนูจะทำยังไงดีอะ พวกเธอทั้งสองต้องรอดไม่ว่าจะต้องแลกด้วยอะไรก็ตาม
Whatever it takes.
อย่ายอมแพ้ห้ามถอยหลังกลับหลังไปเด็ดขาด เออพ่อสิ้นใจสั่งเสียคำสุดท้าย เออ เอาเราต้องยืนขึ้นคำนับ
Goodbye, Daddy.
ลาก่อนครับพ่อ
I love you.
หนูทั้งสองคนรักพ่อที่สุด อ่ะคำนับ อืม เรียบร้อย
I can't reach the lock.
ผมเอื้อมไม่ถึง
Come,
มันถึงล็อกมันสูง เกิน
I'll lift you.
มาสิ ผมจะยกคุณขึ้นไป อ่ะ พี่น้องช่วยเหลือกันแล้ว อืม เหลือ เหลือสองคน
Try to pry it open.
มันล็อกแน่นหนามาก ลองเอาสิ่งมีคมงัดมัน ดูสิ คุณทำได้อยู่แล้ว น้องสาว น้องสาวหรือพี่สาววะ เออ <laughs> เล่นมาหลาย part แล้ว เออ น่าจะเป็นน้องแหละ เออ น้องสาวแล้วกัน อืม เอางัดออกแล้วเว้ย โอ้ ออกมาข้างนอก เฮ้ย ยังมีแก๊สพิษ อือหือ เงียบๆไว้ จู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 เอาตามมา ตามพี่ชายไป
Farah,
นี่มันเป็นหนึ่งในนั้นหรือเปล่า ไม่สำคัญรอก่อน อย่าเพิ่งไป พวกเขาทั้งหมดเป็นผู้ก่อการร้าย ดังนั้น บาคอฟจึงต้องการให้จัดสถานที่ทั้งหมดนี้เป็นวิธีเดียวที่จะแน่ใจมีทหารอยู่
Just stay quiet.
โอเคเราไปได้ แล้ว
You will be safe.
ผมกำลังนับจำนวนคนรอสักครู่ อยู่เงียบๆไว้ คุณจะปลอดภัย เสียงใคร เจ สิบสอง เขาไม่ตอบสนองทางวิทยุ
I don't think they saw.
ดีๆ ฉันไม่คิดว่าพวกเขาเห็นเรา เอาสองคนมากวาดพื้นที่ เริ่ม เริ่มที่บ้านหลังนั้น ครับ ท่านผู้บัญชาการกลุ่ม J มีคนหายไปตัวไป เราจะรอจนกว่า เอยจะเจอเขา
We need to go.
พี่ชายเราต้องไปแล้ว เออ ช่วยชีวิตไม่ทัน โดนแก๊ส โดนแก๊สพิษทำลาย แม่งก็โดนยิง อืม โดนฆ่าตาย เอาเหลือเราสอง คน
It isn't fair.
นี่มันไม่ยุติธรรม เลย
They just kill everything.
พวกเขาฆ่าทุกคนทุกสิ่งทุกอย่าง
More soldiers!
ทหารมาเพิ่มเงียบๆแล้วตามผมมาเข้าใจไหม
Follow me, okay? Go to the building.
มีสติหน่อย
Okay? Follow me.
โอเค ตามมาใกล้ๆ มันไม่ได้ยินเสียงฝีเท้าเหรอวะ มันใส่หน้ากากแก๊สเออ มันไม่ได้ปิดหูมันนี่ โดนตัวนี้มันยังหายใจอยู่ เรามีคำสั่งให้ฆ่าผู้บาดเจ็บ คุณเคยมีภารกิจแบบนี้บ้างไหม ไม่เคยมีหรอกแต่เราจะทำอะไรได้ล่ะ ผิดคำสั่งเหรอ
Hide!
อย่าเพิ่งออกไปซ่อนๆอยู่แป๊บนึง เงียบๆไว้ วิกเตอร์มาแล้ว การกวาดล้างแบบเต็มรูปแบบมีใครต่อต้านบ้างไหม
There is
ไม่มีอะไรที่เราไม่สามารถจัดการได้ ผู้หญิงเด็ก
Let's go.
ใกล้แล้ว รีบวิ่งตามไปเร็วๆ นี่คือ ดี ห้า วัตถุประสงค์เสร็จสมบูรณ์แบบ เราพร้อมที่จะเคลียร์งานแล้ว รับทราบครับ มีเรื่องอื่นอีกไหม พวกเขากำลังมุ่งหน้าไปที่ค่ายแล้ว มันวอวิทยุหากัน
Through here.
รอตรงนี้ก่อนนะ ผมจะไปดูว่าปลอดภัยไหม โอเค หมอบคานต่ำไป เฮ้ย ยังมีผู้รอดชีวิต เอ้ย เอา มันจะแย่งเอาหน้ากากกันแก๊ส ฮาดีไม่อ่าโอ้ยเอาคืนทันโอ้โหเฮือกสุดท้าย
I'm okay.
ได้รับบาดเจ็บอะไรไหมไม่ผมโอเคไม่เป็นไร อ่ะข้าม
Follow me.
ตามมาข้ามหน้าต่างตรงนี้ไป เด็กคนนี้ก็คืออาจจะไม่ น่าจะสิบขวบได้ไหมอืมน่าจะประมาณละ ตัวเล็กอยู่อืมไม่เกินสิบขวบเนี่ยแหละ ผมดอ อ่ะ เอาถอดหน้ากากกันแก๊ส
Worry. Air is safe.
ไม่ต้องกังวลครับอากาศปลอดภัยแล้วโอ้โหได้สูดอากาศบริสุทธิ์นี่มันทุ่งอะไรนี่ทุ่งลาเวนเดอร์หรือเปล่านี่ เฮลิคอปเตอร์ของทหาร เป็นพวกของศัตรูสองลำ ว่าแล้ว มากวาดกวาดล้างดูดิอือหือ มันเอาเครื่องบินรบมา bomb บาบาไม่อย่าแตะเธอเฮ้ยเสียงอะไรวะ มันฆ่าประชาชน ทำไมพวกมึงถึงทำแบบนี้ สองวันก่อนคนของเราถูกผู้ก่อการร้ายซุ่มโจมตีผมเสียทหารไปทหารดีๆไปที่นั่นสิ ปะทะที่โรงงาน เอ้ยโรงนะอย่าพยายามทำอะไรเลยเข้าใจไหม
We have to go to the barn.
เราต้องผ่านโรงนาไปอย่าให้ใครเห็นนะเข้าใจไหม หุบปาก อย่าพูดอะไรอีกเคลื่อนย้ายพวกมันออกไป ผู้ที่รับผิดชอบถูกตามตัวกลับมาที่หมู่บ้านแล้วเรารู้ว่าพวกเขาอยู่ที่นี่คุณก็รู้เหมือนกัน คุณฆ่าพวกเขาโอ้ไม่โอ้โหประหารชีวิตเลย ยังไงมันก็ฆ่าทิ้งอยู่แล้วเฮ้ยรถบรรทุกของใครวะมันขนอะไรมาวะ บ้าบ้า ถ้าเราหนีพวกเขาจะจับเรา
If we run away, they'll catch us.
เรา ต้องการ รถบรรทุกคันนั้นในการหลบหนี
We need that truck. They'll hear you coughing.
พวกเขาจะได้ยิน เสียงคุณไอนะ
I will get
ฉันจะไปเองหาปืนมาแล้วถ้ากลัวก็
Find a gun.
ใช้โทรศัพท์เบี่ยงเบนความ
And if you get scared,
สนใจ
use the phone to distract them. Don't get caught.
อย่าให้พวก ทหารถูกจับได้
I won't.
รับรองปลอดภัยไม่โดน ชาวรัสเซียเข้าใจแล้วเฮ้ลองดูสิฉันเจอปืนพกแล้ว ยกของที่เหลือขึ้นรถบรรทุกเคลื่อนที่เลย ดูสิ่งนี้สิมันใหญ่ มันใหม่มากคุณต้องการปืนลูกโม่ไปทำไม เอ๋ยิงแค่หกนัดเองเหรอคุณมีปืนสั้นด้วยเหรอ เก็บเกี่ยวผลที่ได้มาภายหลังเฮ้ยตามหาไอเวรพวกนี้ให้เสร็จเถอะเฮ้ยไปเช็คสิเสียงโทรศัพท์ดังมาจากไหนใครโทรมาวะ ไม่รู้สิสัตว์อะไรสักอย่างโทรมา นั่นฟังดูไม่เหมือนฝันเลยอาจจะเป็นจิ้งหรีด
I need that gun.
แกว่ากลางวันแสกๆพวกมันออกมาตอนกลางคืน ฉันต้องหยิบปืนมาแล้วโอเคซ่อนตัวไว้ก่อน โอเค หมอบก้มต่ำไว้เราอาศัย รูปร่างที่เล็กในการคล่องตัว กด สี่ เอาโทรศัพท์ เสียงมันมาจากที่นั่นแล้วไปกัน รีบไปเถอะ มันอยู่ตรงไหนวะเฮ้ย โอ้ให้ให้พี่ชายล่อล่อให้มันไป โอ้โห เด็กอายุเท่านี้ เฮ้ย เล่นกับ Desert Eagle เลยเหรอ โอ้โห ข้อมือแข็งเหรอวะ ตามหาเธออุ้ยแน่ โอ้โห คุณไม่สามารถซ่อนตัวได้ตลอดไป น้องสาวทำได้ ช่วยชีวิตเรา ไว้
Let's get out of here.
อ่ะ เปิดประตูรถ รีบออกไปจากที่นี่กันเถอะ อ่ะ เอาให้พี่ชายขับ เออเออ
Let's get out of here.
รีบรีบออกไปจากที่นี่กันเถอะ เอาขับนะเอ้ย กุญแจรถ เอาใครมาวะ ไอตัวเป้ง ฟาร่า ไม่ จับพวกมันไว้ เร็วเข้าเร็ว จับพวกมัน อย่าให้มันหนี ไม่ไม่ ปล่อยนะ มาที่นี่สิ เอาจับมันขึ้นไปหลังรถบรรทุก ไม่ไม่ ไม่อยากไป หนูไม่อยากไป ปล่อยหนูเถอะ หนูไม่อยากไป เอาขึ้นมาไอ้หนู อือสำแดงฤทธิ์ <laughs> ไม่ไม่ ปล่อยนะ ไม่ไม่ ออกไปจากฉัน ฟาร่า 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 โอ้ย งั้นพวกคุณ
So you're the little devils that killed my soldier.
ก็เป็นปีศาจตัว น้อยที่ฆ่าทหารของผมสินะ ไม่ไม่ ปล่อยนะ ปล่อยนะ สมบูรณ์แบบเอาผ้าคลุมหัว สวัสดีครับ เล่นเกม Call of Duty Modern Warfare 2019 part ที่ เก้า ตอนที่ เก้า ทีละวัจีเก้า ผมชื่อ New Gamer เล่นวิดีโอเกมเล่นพากย์แปลตามซับอ่ะปรุงเสริมเติมแต่งนะครับ ย้อนเวลาไปถึงความทรงจำเออหลายปีมาแล้ว ตอนนี้น่าจะอายุ ยี่สิบ แล้วล่ะ เออ ตอนนั้น สิบ ขวบ อืม เออเพิ่งฟื้นจากแก๊ส ฟาร่า อเล็ก ปลอดภัยแล้ว คุณไม่เป็นไรแล้ว เขาอยู่ไหน เขาไปไหน เขาไปแล้ว ฟาร่า ไม่ ปัจจุบัน อยู่กับปัจจุบันไว้ หยุด ไอหมาก่อการร้ายสกปรกอยู่ไหนวะ เอาละ ฟาร่าโมโห เป็นพวกฮาดี ฮาดีเป็นขโมย ขอโทษนะคะ กัปตัน หนูไม่รู้ ฉันไม่รู้ ทุกอย่างจะโอเค ไม่เป็นไรนะ ฟาร่า เราจัดการเขาเองได้ เราต้องยกเลิกการกำหนดเป้าหมายนี้ทันที พระเอกมารับตอนจบ อ่ะ โอเค แล้วเจอกันใหม่ใน part ต่อไปครับ